เจ๊ชิงครับ
ครับ
อันนี้ลูกอะไรครับ
ลูกไม่รู้
ลูกอะไรลูกไม่รู้ อุ้ย
ต้องสั่งว่า 他讲呢。
ดกไหมลูก ลูกอะไรเสาวรสยักษ์ใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกว่ารสสุคนค่ะ ลูกจะใหญ่มาก ป้าขอยืมมือทาบหน่อยได้ไหม มือทาบกับลูกอ่ะ จ้าถิงก็ได้จ้าถิงไม่ถึง
ว่าเพลง
โอ้ ลูกใหญ่มาก
แอลลันปันลันปัน
นั่น
行行。
นั่น มีคนเอวลั่นปัดอีก อ้าวดิ
哎，也动了，也动了。
ยังไม่สุก ยังไม่สุก
嗯。
นี่ค่ะ ป้าหยิบได้ไหมตรงนี้
啊，เมื่อกี้เด็ดไปลูกหนึ่งแล้วอันนี้ไม่ถึงต้องเอาบันได
เอ๊ะ อันนั้นอะ
อ๋อ
ต้องเอาบันได
ถ้าสูงๆมัน
ลูกนั้นลูก
อ๋อ
จะสีเข้ม
อะไรป้าเป้าเนี่ยอ่ะ
สีเข้มหน่อยใช่ไหม สีเหลืองใช่ไหมอ๋อนี่ไง
อะไรป้าเป้าเนี่ยแล้วนี่ยังไง
ให้เจ๊ชิงเด็ดไง
หมุนนะ หมุนหมุนหมุนหัวจ้วง
เจ๊ชิงหมุน หมุน หมุน จ้วงจ้วงใช่
起脖子。
อ๋อ มีการกรีดคอกันเกิดขึ้น
เอ้ยกลัว
给到，
เต้าเหรอ เต้าเหรอหมุน
装装，
หมุนเข้าหมุน
一起装一起装，那个又捏着个过来啊，一起装，
หมุน
多多装多多装，自己装喽，
สองมือ สองมือ
装嘛，给他，
ต้องหมุน ต้องหมุน ต้องหมุน
装装装装，
ป๊า ลูกดึงแล้ว
哎，也不得怪，也装呢，装。
โชว์หน่อย
哦，叫你装呢，爸爸叫个，哎，装装装装，一起装装装装装，
โชว์หน่อย มันเหนียวไงล่ะ
到装装了一点啊。
ลูกใหญ่เท่าหน้าเจ๊จิงไหมเจ๊จิงเทียบหน่อย อุ้ยเสาวรสยักษ์
不有这些点大，
หอม
看，
เนี่ยมันเป็นรอยเลยโดนเล็บออก
หอมมากเลยเนาะ หอมมากเลย
มาเป็นเล็บออก
อ๋อก็ใช่
叫你装的嘛，
หอมมาก
拿几个？
หอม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 
快去了，
ไม่ต้องดมก็รู้แล้วนี่ลูก
小心，以后我教你，你要装了啊，
好。
不要噎了，到噎了钱加加浪啊。
โอ้อันนี้อะไรลูก จะฉิงอันนี้อะไร
啊，
ตุงกวา
冬瓜，ลูกฟัก不怕不怕。
ฟักครับ จะฉิงจะกินข้าวมันไก่ไหม
พี่สายตามมาด้วย
จะฉิงจะกินข้าวมันไก่ไหมครับ
啊，行，上帝有过在之下。
อ๋อ
嗯。
แม่บอกว่าให้กินลูกเขียว ลูกอันนั้นมันแก่แล้วเอาไว้ทำขนมได้
哦。那ข้างบนก็มีตามพื้นอ่ะ
อันนั้นคือ
มันนอน
อันนั้นเป็นผักอะไรคะ
มาอีตายมาด้วย
香香个青菜吗？
มา
ชิงใช้ภาษาบ้านเราคือเหมือนเป็นผักอะไร
是是是。
ไปแล้ว
ผักกาดเขียว
ภาษาขาผักกาดเขียว
มาไอตายมาด้วย
ที่มันจะกินคล้ายๆกลิ่นเหมือน
ตาย
มา
ใบวาซาบินิด
กระต่ายมาด้วย
ๆหายกระต่าย
ไอตายไอตาย
ไปแล้ว กระต่ายไปแล้ว จะชิงมารีวิวลูกฟักลูกใหญ่หน่อย มีหลายลูกเลย
อันนี้แก่แล้วใช่ไหม
ใช่ ถ้ามันนวลมันจะแก่แล้ว
ฟังนะ
ง
มานี่ฟัง
งูน่ะ
แต่ก็
เลย
งูน่ะ
กินได้ทั้งแก่แล้วก็ทั้งอ่อน แต่อ่อน
不怕不怕行，
อ่อนก็คือจะต้มได้ไม่ต้องต้มนาน
切断呢。哎，不要不要，
มันใคร
จะชิงจะรีวิวป้าอุ้ม
行行。
ป้าอุ้มจะชิงได้ไหม
กูกลัวโดนเหล็กไข่แตกเลย
ไข่แตกเลยเหรอ
讲话好讲。
แน่จะชิงมา
抱不动，现在手痒嘞，摸不动。
เอามือกลางมือไว้ที่ลูกสิลูก โอ้ โอเค มา เด็กอะไรเอ่ยฟันเหรอ เด็กกำลังเปลี่ยนฟันครับผม ฟันไปเที่ยวยังไม่มาเที่ยวยังไม่มาเหรอครับ ยังกลับมายัง
แล้วไม่กลับมาเลย
ใกล้แล้วมันใกล้จะโผล่ออกมาแล้วอ่ะ บาย นี่ไงกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยของผม เมียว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 ตาย ไปกลับบ้านไปตายไป เมียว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 กลับบ้านตาย ไปไปกระจาชิง เอาหอเป้าท่า
ถ่าย
ชื่ออะไรครับ
ไอ้ตาย
ชื่อไอ้ต่าย
จริงๆมันก็ชื่อตาย
ถึงบ้านแล้วใช่ไหมครับ